สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Ghost Watcher นะครับ Watchers ตอนนี้มีอัปเดตใหม่นะครับ มีการปรับเสียงปรับ gameplay นิดนึงนะครับ มีการล่าแบบใหม่ที่ผีเป็นอมตะ แต่ก่อนผมจะอัดคลิปนะครับ เหมือนว่าทางผู้พัฒนานะครับ จะรับเสียงคำชมไม่ไหวนะครับสำหรับการล่าแบบผีเป็นอมตะ คงมีอัปเดตแก้มาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมลองโดนล่าแบบผีเป็นอมตะ แล้วก็พอใช้ของสู้ก็ยังสู้ได้นะครับ ก็ยังรอดอยู่ แต่ตอนแรกนี่บอกเลยว่าตายทุกรอบ นอกจากนั้นก็มีอุปกรณ์แบบใหม่นะครับ ไม่เชิงอุปกรณ์เป็นการหาหลักฐานแบบใหม่นะครับ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมินะครับ ใช้ไม่ได้ อี เอ็ม เอฟ ก็ใช้ไม่ได้ สมุดใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันสำหรับโหมดยากนะครับที่ใช้ไม่ได้ อย่างเนี้ยครับ อี เอ็ม เอฟ ก็มั่วไปหมด อุณหภูมิก็ขึ้นมั่วไปหมด ในด้านนะครับ จะมีพวกวิทยุพวกนี้วางอยู่นะครับ เราก็ไปฟังเสียงแบบขาดๆอย่างนี้ก็คือ เราก็เลือกเลือก weak นะฮะ ตามนี้เลย เสียงเสถียรอย่างนี้ก็ strong นะครับ spark ก็ก็ช็อตวิธีหาอุณหภูมิ เราต้องไปยืนตรงห้องที่ผีอยู่นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราไปยืนปุ๊บ เราจะซีดซาร์ดแล้วก็จะมีควันออกปาก แล้วถ้าโคธรรมดา ก็เป็นแบบซีดซาร์ดเบาๆ เสียงสั่นๆหน่อย แล้วถ้าเป็นอุณหภูมิสูง จะเป็นเป็นแนวถอนหายใจมากกว่า โอ้ร้อนจังอะไรอย่างงี้ ถ้าเป็นคำตอบแทนสมุดนะครับ ก็จะเป็นของเล่นที่วางเรียงเป็นรูปต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกตอบตามที่เราเห็นได้เลยส่วนวันนี้นะครับ ผมอยากเจอผีใหม่ ผีใหม่ ผีนักเรียนญี่ปุ่นนะครับ อยากเจอ Kuchisake Onna Kuchisake Onna พูดแบบญี่ปุ่น Kuchisake Kuchisake Onna คนญี่ปุ่นคงแบบกุมขมับแล้วตอนเนี้ย ไม่มีรอยเท้านะครับ ตอนนี้แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ สาม อุณหภูมิอยู่ที่ลบห้าบวกห้านะครับก็ยังมีเดินนันอยู่ในหมวดเดียวกันนี้ต้องเขียนสมุดเป็นหัวกะโหลกนะครับ รีบเอาพวกนี้ไปหาก่อนนะครับ ถ้าเจอถ้าตรงก็คือใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่แล้ว ห้าสิบเนี่ยไม่ใช่แล้วเปิดมาดึงเลยนะ ดุซะด้วย โอ้โห มีรอยเท้าก็ไม่ใช่อีก มันต้องไม่มีรอยเท้าครับ มันไม่ได้นะ มันต้องไม่มีรอยเท้านะโอเคครับ ชึบชึบ ตอนนี้ไม่มีรอยเท้านะครับ แต่ยังหาไม่เจอ ต้องเป็นลบห้าบวกห้านะครับ ใครเปิดไฟวะ อ่ะ เมื่อกี้อุณหภูมิใช่นะครับ ต่อไปไหนแล้ว อืม ทีวีติดนะครับ น่าจะมีแถวแถวทีวี เอ๊ะ นี่ไง ตึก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  อี เอ็ม เอฟ สามนะครับ ตอนนี้ต้องเหลือแต่สมุดแล้วครับ ต้องเขียนเป็นนั่นไง นะครับ ลบห้าบวกห้า อี เอ็ม เอฟ สาม ไม่มีรอยเท้าแล้วก็หัวกะโหลกนะครับ โอเคครับ ยังอยู่ครับ อนุภาคหนึ่งร้อยห้าร้อยแล้วก็ บอร์ดยังไม่เล่นนะครับ แต่ตุ๊กตานี่กระเด็นไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าเล่น normal ทำงี้ได้ครับ ออกจากบ้านก่อน มันจะเริ่มล่า รอดครับ <laughs> มีเสียงบอร์ดฮะ แต่บอร์ดไม่ขยับก็คือไม่เล่น เกลือศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็แฟลช แล้วก็จุดเทียน แล้วก็ไม้กางเขน Hello อุ้ย อันนี้คือไม่รู้ว่ามันมีเพื่ออะไรเหมือนกันนะฮะ หรือแค่บล็อก บล็อกทางไม่ให้เดินเฉยๆ แบบเราตกใจตรงนี้ไง จะวิ่งมาปุ๊บบล็อก เพิ่มความน่ากลัวอย่างนี้เหรอ อืม เอ้า อันนี้คือการล่าแบบเป็นอมตะนะครับ แต่ว่าไม่เป็นแล้ว ปรับมาแล้วจ้ะ เทียนดับครับ เอ้า มาโดนแฟดอีก โอ้ กะจะพาวิ่งรอบบ้านนะหน่อย มาเอาของที่เหลือพอดี ทีนี้ปุ๊บคอมโบปุ๊บจับได้เลยครับ ถ้าปลาจะโดนไหมครับ โดนซะด้วย เอ้า ผมลืม มัน มันไม้กางเขนไปยังอะ เรียบร้อย อ๋อ มันยังไม่ได้ใช้ไม้กางเขนไง แล้วผมไปปาซิลเวอร์บอมซะแล้ว อยู่ใต้ดินเหรอ อืม เต็มหน้าไปเลย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้าอะไรอ่ะ ว่าไงจ๊ะน้อง ไปไหนจ๊ะน้อง ไปกลับบ้าน เออ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้ผมเล่นแบบโหมดยากสุด แล้วก็เล่นทุกอย่างที่มีก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ไปก่อน